ผมต่อยมาซ้ายเต็มหน้าเลยเอาเป๋แล้วก็เป๋ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ปั๊บการคอเห็นไหมครับสวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปที่ทุกคนขอเข้ามาครับคลิปที่ผมต่อยแพ้นะครับผมจะมา react ให้ดูนะเพราะทุกคนขอเข้ามาเยอะมากอยากเห็นพี่ต่อยแพ้อยากเห็นโค้ชนายต่อยแพ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูวันนี้แหละแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะจะถึง ห้าแสน subscribe แล้วนะใครที่เข้ามาดูที่ยังไม่กดติดตามกดด้วยนะครับโอเคครับปะ
ครับ
โอเคครับนี่ครับผมอยู่ฝั่งน้ำเงินนะ
เพจของรายการครับอำนวยพลพบกับสองคนนะครับ
ประมาณผมอายุประมาณสิบเก้าปีนะครับ
อ่ะ ก็จบไปอีกวันนั้นนะครับวันนี้มากันที่เวทีมวยราชดำเนินกันก่อนนะครับ
มาเริ่ม เดินครับเอาหูโดนเตะ ต่อยคืนครับ
มาดูมวยในศึกดาวรุ่งเมืองเปิดหัวช่วงทุกวันมวยไทยด้วย
อืมตั้งแต่ผมต่อยน้ำหนักร้อยยี่สิบสองปอนด์อ่ะ
มวยคู่ที่สี่ของรายการนะครับ
อันนี้ต่อยกรุงเทพประมาณไฟที่สองหรือสามเนี่ยนานเกินผมว่าจำไม่ได้นะไปเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแบบว่าตอนมันๆนี่ก่อนอ่านี่นี่ดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้
อายุสิบหกปีครับ หกพันบาทขึ้นมาราคาอยู่ที่มุมแดง สิบหมื่นลุกขึ้นมาเร็วแล้วครับ
ผมต่อยมาซ้ายเต็มหน้าเลยเอาเป๋แล้วก็เป๋ซ้ำอีกทีหนึ่งครับอืม
หมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นนะครับ
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
เท่ากับหนึ่งแสนครับสิบหมื่น
ไอ้
แสนเท่ากับหนึ่งล้านครับ
ไอ้
ชื่อดีนะครับ
บอกพี่เลี้ยงบอกเดินนะไม่เดินแพ้นะเขาสูงกว่า
เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายเอาตีเข่าขวาคืนทางด้านของกงกล่อม
ตีเขาคืน ลาเดียวลาเดียวตี
แทงซ้ายครับ
โอ้โหตีเขาไม่ได้วะ
กรรมการธานินฟุ้งผิวนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเอาเดินเข้าไปได้บ้างโดนบ้างครับ
ต่อยอีกทีหนึ่งครับเป๋ ต่อยอีกทีหนึ่งครับ ต่อยเขาไม่โดน
แทงเข่าซ้ายครับ
อีไปเดินเดินต่อยอีกทีหนึ่ง
ผู้จัดวันนี้นะครับคุณประวิตรก้องทองสงวน
ตีเขา ล้มตะคุบตะคานเลยผมอ่าหมดยกที่
มวยดีมวยมันมันให้มวยดีสปอร์ตวันนี้ครับ
หมดยกไหนเนี่ย หมดยกที่สามครับมาเริ่มยกที่สี่ครับไอ้เตะไปสองทีเอ้าโดนเตะคืนเตะคืนมาเตะคืนนะผม เฮ้ยวันนั้นก็ไม่รู้นะแพ้ได้ยังไงครับ
ทางด้านของ
เตะคืนครับ
แข้งซ้าย
ล้มไปเอ้ย
แข้งซ้ายเหมือนกันครับ
มาดิมาดิมาดิ ต้องใส่แพ้ย้อนไม่เดินครับวันนั้นเตะทีหนึ่งครับ
สองจุดสาม คู่นี้ครับแข้งซ้ายเอาแทง
เตะอีกทีหนึ่งเตะอีกทีหนึ่งครับอืม <coughs> เขาสูงกว่าผมนะผมเตะเขาไม่ค่อยเข้า
ครับพื้นที่เข้าไปนะครับ
เตะขึ้นอืม
แข้งแล้วก็หลุดไป
มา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 
มาครับแม่
อืม
เมื่อสักครู่ที่สิบหมื่นนะครับ
โยกหาจังหวะนิดหนึ่งครับโยกหาจังหวะนิดนึงเตะคืนเตะเบาเหลือเกินแทงอืมโอ้เขาแทงแรงเหลือเกินตรงนี้โอ้รวมตะคุบตะคานเลยขาอ่อนขาอ่อน
ระยะหลังก็ ติดต่อกันแล้วนะครับ วันนี้จะสร้างสถิติ
เดินแล้วพี่เลี้ยงบอกให้เดินละ
หรือเปล่า
เดินไปเตะคืน
ไว้แค่นี้ครับ
หักหักไม่ล้มโอ้ล้มตะคุบตะคานเนี่ย ขาอ่อนนะวะตอนนั้น ต่อย
ซ้ายครับทางด้านของ
แทง แทง ฟันยางหลุดนะคู่ต่อสู้ผมฟันยางหลุดนะ
ขึ้นครับ
นี่
โอ้ฟันยางหลุดครับ แม่ไปทางหลุดทีนี่
ไอเดินแล้วเดินแล้วต่อยคืน
มือมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่า
แทงคืน เตะอืม
แทงซ้ายโต้ เอาคนละแข้งครับแม่ใจตรงกันออกแข้งผสานแข้ง
ไอ แทงคืน
จับได้
ตีตีโอ้ไม่ตีเขาวะตีคืนอื
ไม่ได้ครับ เข่าซ้ายครับ
ตีอืม
ว่า เอาตี
ไม่ได้ดังใจเลยตอนนั้น
เดินครับ
โอ้โดนเขาเตะต่อยท้องเอานี่เตะคืนมา
ซ้าย
เออหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วอืมเตะคืนมา
โต้ด้วย แข้งซ้ายคืนไปครับสิบหมื่น
เตะอืมเตะอืมสองดอกเข้านะเข้าดอกหนึ่ง
สิบหมื่น กลมกล่อมว่ายังไงครับยังนิ่งอยู่โต้ด้วยแข้งขวาคืนมาโดนแข้งซ้ายของสิบหมื่นจับได้
เตะอืม ตีวิมาแล้วมาแล้วปลายยกแล้วนะช่วงนี้ปลายยกแล้วอืม
เดินเข้ามา
เตะอืมเตะขาอ่อนขาอ่อนเหลือเกินช่วงนั้น
ที่สองเตะหลุดไปครับ
ยกบังได้ครับ
อ้าวแข้งขวา
น่าหมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวไปดูยกที่ห้าครับ
สี่ครับ
ยกนี้แหละรู้แพ้รู้ชนะแล้วยกที่ห้า
กับ เอาละครับมา
ต่อยเตะคืนเตะคืน
ห้ามานี่ราคาไม่เปลี่ยน
โอ้ล้มตะคุบตะคานเลยเปิดมาต้นยกผมก็ล้มเลย
ไปอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินสั้นแล้วครับความน่า
เตะคืนวะ
ต่อห้าสี่ครับ
ต่อยอืม
ต้องบอกว่าเป็นยก
ตี
ชิงดำครับ
ปึ๊บ
ด้านกลาง
แทงอู้ดอกนี้อืมดอกนี้น่าจะชนะได้นะผมอ่ะ ดีใจเลย เตะอีกทีหนึ่ง
โต้ด้วยแข้งขวา
แทงอีกทีหนึ่ง แทงอีกทีหนึ่งโอ้เขาโดดแทง
ซ้ายมา
ดูจังหวะนี้ดีนะครับ
นิดหน่อยครับ
ดูนะครับ
ยังไงดีช่วยผมแก้เกมหน่อยครับ
ปั๊บเขาเตะผมกิ้งเลยปั้งสองดอกแพ้เลย
ว่าอย่างนั้นนะครับ
สองดอกนี้แพ้เลย
นี่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
โดนเขาเตะเดี้ยงเลยผมโอเคครับหมดยกที่ห้าครับเดี๋ยวดูกรรมการชูมือนะ
ทางด้านสิบหมื่นหรือเปล่า
กรรมการก็ เฮ้ยน่าจะให้ผมชนะเนาะ <laughs> นี่แหละครับก็เป็น ผมก็แพ้เยอะอยู่นะครับต่อยมวยก็มีแพ้ไม่ชนะครับมีทั้งแพ้น็อกมีทั้งแพ้คะแนนบ้างแต่ผมจำได้นะผมแพ้น็อกเวทีมาตรฐานนะแพ้น็อกประมาณ สองครั้งแล้วก็โดนนับครั้งหนึ่งครับที่เหลือนั้นก็มีทั้งแพ้คะแนนแล้วก็ชนะครับนี่ครับเป็นการแพ้อีกทีหนึ่งของผมนะครับผมอยู่มุมแดงนะพี่เขาอยู่มุมน้ำเงิน นี่ตอนนั้นผมก็ได้ขึ้นมาซ้อมอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ เตะคืนไป ไฟนี้ผมแบบว่าขึ้นชั้นครับพี่เขาสูงกว่าผมผมก็ขึ้นชั้นไปหาเขาแต่ว่ามีจุดพลาดนิดหนึ่งครับทำให้ผมแพ้ไฟนั้นเดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับ โอ้โหอืมอืมโดนเขาต่อยเต็มปากเลยทีนี้หาจังหวะอืมเตะมาเหรอเตะมาเหรอ เตะมา เตะคืนครับอืม เตะมาต่อยคืนครับฟันศอกคืนครับอืมเตะคืนครับลูกนี้ครับ แทงมาเหรอพี่แทงคืนดิครับอย่างงี้มามามา ถีบคืนโอ้โหโดนเขาเตะคืนต่อยคืนครับโอ้หน้าหงายหน้าหงายจังหวะนี้ครับผมก็โดนกันนะหมัดตะกี้นี้ มองมาดิอือหาจังหวะ มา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 หลบปุ๊บเตะคืนเตะอืมเป็นไงครับจังหวะหลบตะกี้นี้สวยไหม อือหือ ปั๊บเตะคืนมาดิมาดิมาดิปั๊บมาดิพี่บัง นี่แหละครับจังหวะนี้แหละที่ทำให้ผมแพ้นะครับผมโดนกรรมการนับครับอ่าอย่าผมให้ดูภาพช้าครับจังหวะที่ผมกำลังจะเดินเข้าไปหาเขาแล้วกาดผมตกเขาต่อยเข้ามาสวนปั้งหงายหลังเลย ปั๊บดูจังหวะนะครับปึ๊บผมเดินปั้งหงายหลังเลยครับ โดนนับแปดแล้วเกมมันก็พลิกทำให้ผมต่อยยากกว่าเก่าครับเลยแพ้เขาเลยครับวันนั้น โดนเข้าเต็มปากนี่แหละปั้งหงายหลังเลยวันนั้นก็โดนเขายำเละเลยครับ เตะคืน ผมต้องเร่งแล้วนะเพราะผมโดนนับ อืมแทงไปอืม แทงอืม ต้นแยบไปอืม ถ้าเกิดผมไม่ได้นับคืนหรือไม่ชนะน็อกวันนั้นผมก็แพ้อยู่แล้วครับ โอ้หมดยกไปครับ โคตรเสียใจเลยวันนั้นเริ่มยกที่สี่มาเลยครับพี่เลี้ยงบอกเดินต่อยอย่างเดียว เดินต่อยเดินฟันอย่างเดียว วันนั้นผมก็ฟันเขาแตกนะ อืมตี ตีตี เสียดายมากๆฝันศอก ฝันคืนนี่พี่มาแทงตีอืม ฝันศอก ทุกคนอาจจะรู้นะว่ามวยดูนับแล้วมันทำยังไงก็กลับมาชนะยากมากถ้าเกิดเราไม่ได้นับหรือไม่ได้น็อกคืนนะครับ ตอนนี้ก็ปลายยกห้าแล้วนะครับก็เดินต่อยเขาไม่หลุดแล้วครับเขาถีบกระเด็นอีกทีหนึ่งต่อยก็ หมดยกที่ห้าครับก็ดูใบคะแนนได้เลยครับ แพ้อยู่แล้ว <laughs> ก็ทุกคนอยากเห็นผมแพ้ก็ต้องแพ้อยู่แล้วครับ นี่นี่เป็นการแพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมต่อยกับบัวเขียวศิษย์สองพี่น้องนะผมต่อยกับเขาสามครั้งครั้งแรกเลยผมแพ้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าผมแพ้แบบไหนครับ นี่ครับ ต่อยอืมเตะคืนอืม เขาเดินหาผมเลยนะ แทงอุ้ย ต่อยอืมต่อยมาดิมาดิมาดิ มาดิต่อยมาเหรอ ฟันศอกคืนครับอืม การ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 แทงคืนมาดิ ขวางหน้ามาขวางหน้ามาเหรอขวางหน้ามาบืนครับบืนบืนบืนแทงมาเหรอโถนตีตีคืนครับอืมเดี๋ยวอืมบังได้เตะคืนเตะผิดครับโอ้โหฟันศอกคืนครับเกมนี้ โหนโหนตีคืนครับเขาตีโอ้โหเขาสูงเขาทำไงก็เข้าครับ ตีคือโอ้โหตีอยู่แค่ตูดเขาผม ขวางหน้าขวางหน้าอืมขวางหน้าไม่ได้มาดิมาดิ ตีตีคืน ตีคืนตีหน้าขาแล้วตีหน้าขาแล้วตีตีลำตัวเขาไม่ได้ต้องตีหน้าขาแหละอืม มามาเดินหาครับเดินหาครับบังเตะคืนครับฟันศอกครับโดนเต็มๆเลยนะเกมนี้ แทงคืนอีกทีหนึ่งครับฟันศอกอีกทีหนึ่งฟันศอกอีกทีหนึ่งอืมต่อยท้องโอ้ดูมันแทงฟัน มามานี่มานี่มานี่ โหน โหนตีคืน ตีคืน โอ้กรรมการแยกกรรมการแยกหมดยกที่สามครับอย่าไปดูยกที่สี่ครับโอเคครับมาดูยกที่สี่นะครับ อ๋อต้องฟันคืนฟันคืนฟันอย่างเดียวเลยผมฟันเข้าผมฟันอย่างเดียวเลยตอนนี้แทงมาเหรอแทงคืนเนี่ยครับแทงมาแทงคืนครับ แทงมาแทงหน้าขาคืนครับ อืมมันอาจจะมีพลาดนิดๆไปโดนกระจับเขากรรมการเลยเตือนผม <laughs> ฟันศอกอีกทีหนึ่งโหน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 ตี แทงอูดูเขาเขาสูงเขาทำไมเข้า อืมอืมแทงตีคืนนี่มา ตีคืนตีคืน ตี โอ้โดนเตะตีคืนดอกนี้จุกนะผมบอกไว้ก่อนตีคืนครับนี่ผมแบบว่ารู้สึกเหมือนว่าจะชนะเขาผมเลยถอยเขาเลยเดินเข้าหาผม แล้วเขาเดินเข้าหาผมก็ทำได้ ผมก็เสียใจมากนะ แต่อืมดอกนี้ยังตอนนี้ยังชนะเขาอยู่นะกลางยกสี่นี่ผมยังชนะเขาอยู่นะ อืมตีคืนครับอืมตีคืนครับ อืมตีคืนครับอืมดูยังไงผมก็น่าชนะนะ กลางยกสี่เนี่ยผมดูแบบว่าสูสีแต่ผมน่าเป็นคนชนะครับ แต่ผมถอยเยอะไปหน่อย เดินมาแล้วเดินมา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 แล้วต้องโหเตะแทงคืนครับ เขาขวางหน้าแทงเขาขวางหน้าแทงเขาขวางหน้าแทง อืมอืม ตีคืนครับอืมเขาแทงคืนตีคืนตีคืนอืมหมดยกที่สี่แล้วครับเดี๋ยวไปดูยกที่ห้านะเริ่มยกที่ห้าครับ ต่อยอืม แทงเหรอแทงเหรอแทงเหรอแทงแทงเหรอแทงแทงคืนนี่ อืมเดินเดินเดินพี่เลี้ยงบอกเดินนิดเดินนิดเตะมาเตะคืนครับอืม อืม จังหวะนี้ เดินหานิดนึงโอ้ดูเขาเต็มเต็มเลยโดนจังหวะนี้เต็มเต็มเลยมองดูพี่เลี้ยงนิดนึงพี่เลี้ยงบอกเดิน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  เตะคืนโอ้โหเตะผิดโอ้โหเตะเข้าครับลูกนี้เตะเข้านะเตะคืนมาแทงคืนครับแทงคืนมองดูพี่เลี้ยงนิดนึงบอกว่าเอาไงดีวะเอาไงดีวะพี่เลี้ยงบอกเดิน อืมเออเออเตะมาเหรอเตะมาเหรอเตะมาเหรอปั๊บปั๊บปั๊บโต้คืนโต้คืน แล้วก็อืมโอเคหมดยกแล้วครับหมดยกผมก็มั่นใจนะว่าเป็นผู้ชนะนะกรรมการดูใบคะแนนแล้วผมว่าเอ้ยหันมาทางกูหน่อยที่ว่าหันทางกูหน่อยสิวะ กรรมการก็หันไปทางมุมน้ำเงินครับเขาชนะผมไม่เอกฉันท์นะชนะสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ ก็เสียใจ นี่นะครับเป็นการแพ้ที่ผมเสียใจมากที่สุดเลยนะครับสำหรับการแพ้ที่ต่อยเวทีมวยมาตรฐานมา คือการเสียแชมป์ครับ ผมเสียแชมป์ให้กับ คู่ชกมุมน้ำเงินครับ คืออินทราชัยนะครับ ผมเคยชกกับเขามาหกครั้งนะครับ ก็ผลัดกันแพ้ผลัดชนะมาคนละสามครั้ง ไฟนี้มันเป็นไฟที่เจ็ดแล้วผมก็ป้องกันแชมป์ด้วย แล้วก็ กดดันในตัวเองแล้วไฟนี้ผมซ้อมดีแบบว่า สุดๆอ่ะ แต่พอผล แบบว่าผลมันออกมาแพ้ ผมเสียใจมากไฟนั้นพอผมแพ้ไฟนี้นะ ผมก็กลับไปบวชเลย แต่อย่ามาดูกันก่อนครับว่าชกเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ผมอยู่มุมแดงนะ ใส่เข็มขัดแชมป์นี่โอ้โห ทีมงานกองเชียร์เขามีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลย <laughs> นี่ครับ เริ่มยกที่สามเลยครับ นี่ผมมุมแดงครับ อืมมาดิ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  ต่อยมามาเตะคืนครับ อืมเตะคืนเหรอต่อยมา ปึ๊บเตะคืนครับ ต่อยคืนฟันศอกครับอือหือ อืมมาดิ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 ตีคืนเหรอตีคืนเหรอ มาปึ๊บเตะอืมสวยครับจังหวะนี้ เตะมาก็บังได้ครับ เตะคืนครับอืม เตะก้านคอครับอืม จุดนี้ครับผมชอบมากเลยนะแต่ว่าเขาไม่ลงเตะโดนก้านคอเขาเบาไปหน่อยครับเดี๋ยวให้ดูภาพช้า ปั๊บก้านคอเห็นไหมครับ ผมโคตรเสียดายน่าจะโดนหล่นไปนะ ผมยิบซ้ำเลยผมรีบตามซ้ำเลย เตะคืนมา ต้องมุงัดศอกเข้าไปทีหนึ่ง ไฟนี้ครับมีจุดบอดของผมหน่อยนะผมแบบว่าร่างกายร่างกายเต็มที่เลยแต่ว่าเราอ่อนแอเขาเขาก็ชากเราไปทางไหนเราก็ตามเขาไปเงี้ยเขาดึงซ้ายเราก็เปซ้ายเขาดึงขวาเราก็ตะคุบขวาเงี้ยเลยมันเป็นจุดอ่อนแอของการชกมวยเลยทำให้ผมแพ้นะครับ แบบปั้มสู้เขาไม่ได้เขาแข็งเกินครับ แต่ก็อยากแก้มืออยู่นะแต่ก็ไม่ได้ต่อยแล้ว <laughs> หมดยกที่สามครับมาดูยกที่สี่ครับเขาจับขาผมทุ่มเลยเตะก้านคอเขาแบกยกทุ่มเลยเขาแข็งแรงจริงครับยอมรับวันนั้น อืมต่อยโอ้ยเป๋เป๋เป๋เขาลื่นเขาลื่นเขาไม่ได้เป๋ <laughs> ต้องมาดิมาดิ ตีล็อกคอได้แล้วมาดิมาดิโอ้ขาอ่อนขาอ่อนเหลือเกินเรา ฟันฟันไม่ได้แล้วเขาป้องกันศอกผม ฟันศอกมานี่มานี่มานี่ยังสู้อยู่นะ ฟันศอกคืนมาดิมาดิ ฟันศอกคืนมาดิมาดิ ฟันศอกคืนมาดิฟันอย่างเดียวเลยวันนั้นฟันอย่างเดียวเลย <laughs> แต่สู้แข็งแรงเขาไม่ได้ อือหือเขายำเละเลยอืมเขายำผมเละเลย ดูจุดนี้นะจุดอ่อนแอเนี่ยครับอ่อนแอเหลือเกินช่วงนี้ อืมล้มตะคุบตะคานอีกแล้วโอ้โหแบบว่า ดูไม่ได้เลยดูไม่ได้เลย แต่ยังสู้ยังสู้ครับไม่เป็นไร เราล้มแค่ไหนเราก็สู้ อืมฟันคืนมวยชนะแล้วเขารัดเอวยกทุ่มยกทุ่มอย่างเดียวเลยอืมฟันศอกหลังก็ยังไม่หมดความพยายามนะก็เดินต่อจนครบห้ายกครับเพราะต่อยป้องกันแชมป์นี่ครับหมดยกแล้ว เสียใจจริงๆถึงกับร้องไห้เลยครับไฟนั้นนี่ครับเสียแชมป์ด้วยก็นี่แหละครับก็เป็นคลิปที่ผมต่อยแพ้นะก็เคยต่อยแพ้นอกในเวทีมาตรฐานสองครั้งนะแต่ก็หาคลิปไม่เจอครับถ้าเกิดเจอเดี๋ยวก็จะให้ดูใหม่นะแต่ผมก็ต่อยแพ้เยอะอยู่นะแต่เอาแค่หลักๆมาให้ดูก่อนครับก็แค่นี้นะประมาณแพ้ประมาณสี่ไฟนะก็ นี่แหละ ก็ทุกคนอยากเห็นที่ผมแพ้ผมก็มาให้ดูแล้วนะแต่ก่อนจะจบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจากครบ ห้าแสน subscribe แล้วนะจะมีของรางวัลด้วยนะครบ ห้าแสน subscribe นี่ครับ เนี่ยจะเป็นพวงกุญแจโค้ชนายนะครับถ้าเกิดครบ ห้าแสน subscribe นะอาจจะแจกอยู่ประมาณห้าอันก็ได้ แต่ขอให้ครบก่อนถ้าเกิดครบผมแจกแน่นอนครับพวงกุญแจนะอย่าลืมกดติดตามให้ผมนะโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย